ตำแหน่งงานว่างต่างๆ มีระยะเวลาในการรับสมัครเพียงสั้นๆ เช่น อาจจะภายใน 5 วัน 7 วัน หรือว่า 10 วัน ฉะนั้นหากท่านสนใจตำแหน่งงานว่าง ท่านอย่าลืมกดติดตาม และที่สำคัญต้องกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่แจ้งข้อมูลตำแหน่งงานว่างค่ะ คลิปนี้เป็นตำแหน่งงานว่างจากกรุงเทพมหานคร ได้ทำการเปิดรับสมัครบุคคลเพื่อบรรจุและแต่งตั้งบุคคลเข้ารับราชการจำนวน 559 อัตรา วุฒิการศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ และวุฒิการศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง หลายสาขาวิชา ตำแหน่งแรกที่เปิดรับสมัครคือตำแหน่งเจ้าพนักงานเกษตรปฏิบัติงาน ประเภททั่วไประดับปฏิบัติงาน จำนวนที่เปิดรับจำนวน 4 อัตรา เงินเดือนวุฒิปวช 9,400 บาท เงินเดือนวุฒิปวส 11,500 บาท คุณสมบัติเฉพาะสำหรับตำแหน่ง ท่านจะต้องได้รับคุณวุฒิอย่างใดอย่างหนึ่งต่อไปนี้ วุฒิประกาศนียบัตรวิชาชีพ หรือวุฒิปวช สาขาวิชาเกษตรศาสตร์ หรือวุฒิประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง หรือวุฒิปวส สาขาวิชาเกษตรศาสตร์ สาขาวิชาอุตสาหกรรมการเกษตร สาขาวิชาธุรกิจเกษตรและสหกรณ์ สาขาวิชาทางธุรกิจเกษตร สาขาวิชาเทคโนโลยีภูมิทัศน์ หรือสาขาวิชาพืชศาสตร์ ตำแหน่งต่อไป ตำแหน่งเจ้าพนักงานการเงินและบัญชีปฏิบัติงาน ประเภททั่วไประดับปฏิบัติงาน จำนวนที่เปิดรับจำนวน 139 อัตรา เงินเดือนวุฒิปวช 9,400 บาท เงินเดือนวุฒิปวส 11,500 บาท คุณสมบัติเฉพาะสำหรับตำแหน่ง ท่านจะต้องมีคุณวุฒิอย่างใดอย่างหนึ่งต่อไปนี้ วุฒิประกาศนียบัตรวิชาชีพ หรือวุฒิปวช ในทุกสาขาวิชา หรือวุฒิประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง หรือวุฒิปวส ในทุกสาขาวิชา ตำแหน่งต่อไป ตำแหน่งเจ้าพนักงานธุรการปฏิบัติงาน ประเภททั่วไประดับปฏิบัติงาน จำนวนที่เปิดรับจำนวน 123 อัตรา เงินเดือนวุฒิปวช 9,400 บาท เงินเดือนวุฒิปวส 11,500 บาท คุณสมบัติเฉพาะสำหรับตำแหน่ง ท่านจะต้องมีคุณวุฒิอย่างใดอย่างหนึ่งต่อไปนี้ วุฒิประกาศนียบัตรวิชาชีพ หรือวุฒิปวช ในทุกสาขาวิชา หรือวุฒิประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง หรือวุฒิปวส ในทุกสาขาวิชา ตำแหน่งต่อไป ตำแหน่งเจ้าพนักงานสื่อสารปฏิบัติงาน ประเภททั่วไประดับปฏิบัติงาน จำนวนที่เปิดรับจำนวน 4 อัตรา เงินเดือนวุฒิปวช 9,400 บาท เงินเดือนวุฒิปวส 11,500 บาท คุณสมบัติเฉพาะสำหรับตำแหน่ง ท่านจะต้องมีคุณวุฒิอย่างใดอย่างหนึ่งต่อไปนี้ วุฒิประกาศนียบัตรวิชาชีพ หรือวุฒิปวช สาขาวิชาไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ ทางช่างอิเล็กทรอนิกส์ ทางช่างวิทยุและโทรคมนาคม ทางช่างวิทยุ ทางช่างโทรคมนาคม ทางช่างอิเล็กทรอนิกส์ ทางช่างไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ ทางเทคโนโลยีโทรคมนาคม ทางช่างไฟฟ้า หรือสาขาวิชาเทคโนโลยีโทรคมนาคม ทางการสื่อสาร ทางสัญญาณวิทยุ หรือทางช่างวิทยุ วุฒิประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงหรือวุฒิปวส ในสาขาวิชาอิเล็กทรอนิกส์ ทางช่างอิเล็กทรอนิกส์ ทางช่างโทรคมนาคม ทางช่างวิทยุและโทรคมนาคม ทางช่างวิทยุหรือทางช่างไฟฟ้า ตำแหน่งต่อไปตำแหน่งนายช่างเครื่องกลปฏิบัติงาน ประเภททั่วไประดับปฏิบัติงาน จำนวนที่เปิดรับจำนวน 27 อัตรา เงินเดือนวุฒิปวช 9,400 บาท เงินเดือนวุฒิปวส 11,500 บาท คุณสมบัติเฉพาะสำหรับตำแหน่ง ท่านจะต้องมีคุณวุฒิอย่างใดอย่างหนึ่งต่อไปนี้ วุฒิประกาศนียบัตรวิชาชีพหรือวุฒิปวช ในสาขาวิชาเครื่องกล สาขาวิชาเครื่องมือกล และซ่อมบำรุง หรือสาขาวิชาโลหการ ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงหรือวุฒิปวส ในสาขาวิชาเครื่องกล สาขาวิชาเทคนิคการผลิต หรือสาขาวิชาเขียนแบบเครื่องกล ตำแหน่งต่อไปตำแหน่งนายช่างไฟฟ้าปฏิบัติงาน ประเภททั่วไประดับปฏิบัติงาน จำนวนที่เปิดรับจำนวน 14 อัตรา เงินเดือนวุฒิปวช 9,400 บาท วุฒิปวส 11,500 บาท คุณสมบัติเฉพาะสำหรับตำแหน่ง ท่านจะต้องมีคุณวุฒิอย่างใดอย่างหนึ่งต่อไปนี้ วุฒิประกาศนียบัตรวิชาชีพหรือวุฒิปวช สาขาวิชาไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ วุฒิประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงหรือวุฒิปวส ในสาขาวิชาไฟฟ้ากำลัง สาขาวิชาอิเล็กทรอนิกส์ สาขาวิชาเทคโนโลยีโทรคมนาคม หรือสาขาวิชาเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ ตำแหน่งต่อไปตำแหน่งนายช่างเทคนิคปฏิบัติงาน ประเภททั่วไประดับปฏิบัติงาน จำนวนที่เปิดรับจำนวน 5 อัตรา เงินเดือนวุฒิปวช 9,400 บาท วุฒิปวส 11,500 บาท คุณสมบัติเฉพาะสำหรับตำแหน่ง ท่านจะต้องมีคุณวุฒิอย่างใดอย่างหนึ่งต่อไปนี้ วุฒิประกาศนียบัตรวิชาชีพหรือวุฒิปวช สาขาเครื่องกลไฟฟ้า สาขาไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ หรือสาขาก่อสร้าง วุฒิประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงหรือวุฒิปวส ในสาขาวิชาเครื่องกล สาขาวิชาโยธา สาขาวิชาอิเล็กทรอนิกส์ สาขาวิชาสำรวจ สาขาไฟฟ้ากำลัง สาขาวิชาก่อสร้าง สาขาวิชาเทคนิคโลหะ สาขาวิชาเทคนิคอุตสาหกรรม ตำแหน่งต่อไปตำแหน่งนายช่างโยธาปฏิบัติงาน ประเภททั่วไประดับปฏิบัติงาน จำนวนที่เปิดรับจำนวน 82 อัตรา เงินเดือน วุฒิปวช 9,400 บาท วุฒิปวส 11,500 บาท คุณสมบัติเฉพาะสำหรับตำแหน่ง ท่านจะต้องมีคุณวุฒิอย่างใดอย่างหนึ่งต่อไปนี้ วุฒิประกาศนียบัตรวิชาชีพหรือวุฒิปวช ในสาขาวิชาก่อสร้าง วุฒิประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงหรือวุฒิปวส ในสาขาวิชาโยธา สาขาวิชาสำรวจ หรือสาขาวิชาการก่อสร้าง ตำแหน่งต่อไปตำแหน่งนายช่างสำรวจปฏิบัติงาน ประเภททั่วไประดับปฏิบัติงาน จำนวนที่เปิดรับจำนวน 75 อัตรา เงินเดือน วุฒิปวช 9,400 บาท วุฒิปวส 11,500 บาท คุณสมบัติเฉพาะสำหรับตำแหน่ง ท่านจะต้องมีคุณวุฒิอย่างใดอย่างหนึ่งต่อไปนี้ วุฒิการศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพหรือวุฒิปวช ในสาขาวิชาก่อสร้าง และสาขาวิชาสำรวจ วุฒิการศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ในสาขาวิชาโยธา สาขาวิชาสำรวจ และสาขาวิชาการก่อสร้าง ตำแหน่งต่อไป ตำแหน่งพนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยปฏิบัติงาน ประเภททั่วไประดับปฏิบัติงาน จำนวนที่เปิดรับจำนวน 85 อัตรา เงินเดือน วุฒิปวช 9,400 บาท วุฒิปวส 11,500 บาท คุณสมบัติเฉพาะสำหรับตำแหน่ง ท่านจะต้องมีคุณวุฒิอย่างใดอย่างหนึ่งต่อไปนี้ วุฒิการศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ หรือวุฒิปวช ในทุกสาขาวิชา และประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง หรือวุฒิปวส ในทุกสาขาวิชา สำหรับท่านใดที่มีความประสงค์จะสมัคร สามารถสมัครได้ทางอินเทอร์เน็ตตามเว็บไซต์ที่อยู่ในคลิปได้เลยนะคะ สมัครได้ตั้งแต่วันที่ 12 เมษายน พศ 2566 ไปจนถึงวันที่ 28 เมษายน พศ 2566 ตลอด 24 ชั่วโมงไม่เว้นวันหยุดราชการ ค่ะ และนั่นก็คือรายละเอียดเบื้องต้นเกี่ยวกับตำแหน่งงานว่างในคลิปนี้ หากมีความผิดพลาดประการใด ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย เจอกันใหม่คลิปต่อไป ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ